สวัสดีค่ะ ช่องมีบุญสองแปดเก้าทารอตค่ะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็แม่หมอฝากกดถูกใจกดติดตาม กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปเป็นคนแรกนะคะ วันนี้ค่ะ หมอบุญนะคะดูดวงในหัวข้อค่ะ เนื้อคู่ตุลาหงันของคุณคือใครนะคะ มีไพ่นะคะให้เลือกทั้งหมดสามกองค่ะ ให้เลือกจากหน้าไพ่ที่คุณชอบนะคะ กองที่หนึ่งค่ะซ้ายมือแม่หมอนะคะ Teaching ค่ะ กองที่สองค่ะ Oracle Card และกองที่สาม Travel นะคะ เลือกหน้าไพ่ใบที่ชอบ แล้วมาดูคำทำนายไพ่ค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เนื้อคู่ตุราหงันฉันคือใครนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะแม่หมอจะมาส่องให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ว่าเนื้อคู่ของคนกองนี้ จะเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ เนื้อคู่ของคนกองนี้นะคะ ลักษณะแรกเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะ คิดเยอะนะคะในชีวิต ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ทำงานหนักค่ะ มีหน้าที่มีภาระมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ ลักษณะอีกลักษณะหนึ่งนะคะ เขาอาจจะทำงานอยู่ในเกี่ยวกับ ขบวนการนะคะ กระบวนการยุติธรรมนะคะไพ่จัสติก เช่นอาจจะเป็นเกี่ยวกับตำรวจทนายนะคะ เกี่ยวกับข้าราชการนะคะ และนิสัยเขาก็จะเป็นคนที่นิสัยจะเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ เป็นคนตรงซื่อตรงนะคะ และนะคะอาจจะเป็นคนราศีตุลนะคะ คนคนนี้นะคะมีไพ่ชาริออตชัดเจนมากว่าเป็นคนทางไกลค่ะ เป็นคนที่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต่างประเทศแล้วก็เป็นคนต่างชาติได้เลยค่ะ ไพ่ชาริออตคือไพ่ของคนที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ เป็นคนที่คนละวัฒนธรรมเลยนะคะ เป็นคนที่ต้องมีการเดินทางไกลมาหากัน แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างหน้าตาดีนะคะ หน้าตาในเชิงลูกครึ่งนะคะ เนื้อคู่ตุราหงันนะคะของคนกองนี้นะคะไพ่มา confirm อีกครั้งหนึ่งว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็ลักษณะเลยนะคะที่แม่หมอเห็นเด่นชัดเลย คือเขาจะเป็นคนที่มีหนวดนะคะ มีหนวดมีเคราแล้วก็อาจจะออกแนวแบบ nerd nerd หน่อยนะคะ ใส่แว่นนะคะ แล้วก็ทำงานเยอะค่ะทำงานมากในหน้าที่ตำแหน่งของเขาที่ต้องต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางอย่างที่แม่หมอบอกตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมนะคะ เพราะว่ามีหนังสือเยอะมาก เขาจะต้อง อ่านหนังสือเยอะมากค่ะ คนคนนี้นะคะ กว่าที่เขาจะได้มาทำงานในตำแหน่งนี้นะคะ มีการที่ต้องศึกษาค้นคว้าหาความรู้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วนะคะ แล้วจะได้เจอกันที่ไหนคะ แม่หมอขอส่องให้เลยนะคะ แม่หมอจะส่องให้นะคะ คนคนนี้ในตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เจอกันนะคะหนึ่งตัวเขาเองอาจจะกำลังนะคะอกหักเสียใจมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสองสามคนนะคะเขาอาจจะเครียดคิดมากในเรื่องเรื่องนี้นะคะเป็นคนที่ต้องเดินทางไกลนะคะมีไพ่ที่เป็นอัศวินขี่ม้าต้องเดินทางไกลค่ะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันเลยนะคะเป็นคนที่ นิสัยก็ งานการนะคะมั่นคงแน่นอนอย่างที่แม่หมอบอกตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้วก็เป็นอัศวินถือเหรียญด้วยคนคนนี้เขาจะมีความมั่นคงในจิตใจนะคะแล้วหน้าที่การงานก็มั่นคงด้วยค่ะ คนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่นะคะรักครอบครัวนะคะแล้วก็ มีฐานะการงานการมั่นคงนะคะมั่นคงทั้งการเงินการงานที่สำคัญคือเขาจะเป็นคนที่ มองหาข้อมองหาการสร้างครอบครัวค่ะมองหาการ ที่เป็นแบบ แม่บ้าน แม่บ้านนะคะแบบว่าดูแลเขาได้ดูแลลูกเขาได้นะคะค่ะใครชอบการดูไพ่แบบนี้นะคะแม่หมอก็ฝากกดถูกใจกด subscribe และอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆเป็นคนแรกนะคะ ช่องมีบุญสองแปดเก้าทารอตสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกนะคะไพ่นะคะกลองที่สองนะคะ Oracle Card เนื้อคู่ตุลางั้นฉันคือใครนะคะแม่หมอมาส่องให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะว่าเนื้อคู่ของคนกองนี้คือใครนะคะลักษณะแรกนะคะเขานะคะจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะแม่หมอจะไม่จำกัดเพศนะคะก็ถือว่า เป็นคนที่ตรงกันข้ามกับคุณนะคะดูได้ทุกเพศนะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงชายหรือว่าชายรักชายหญิงรักหญิงนะคะไม่เจาะจงเพศใดเพศหนึ่งค่ะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะเป็นคนที่เป็นถึงระดับหัวหน้างานเลยนะคะเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เก่งค่ะตั้งใจทำงานขยันทำงานมีไฟมี passion ในการทำงานนะคะ ดี เอ็ม Page มายืนยันอีกนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่มีความเป็นแม่สูงค่ะเป็นคนที่สามารถดูแลครอบครัวได้นะคะเป็นคนที่แบบ เป็นผู้หญิงในอุดมคตินะสำหรับใครหลายๆคนเลยค่ะผู้หญิงคนนี้คือแบบใช้คำว่า perfect ได้เลยนะคะทั้งทำงานเก่งทั้งดูแลครอบครัวทั้งเป็นแม่บ้านนะคะเป็นแบบ แม่บ้านเลยอ่ะดูแลครอบครัวได้แถมนะคะมาพร้อมกับ Knight of Pentacles เขาเป็นคนที่ หน้าที่การงานดีค่ะการเงินก็ดีแล้วเป็นคนที่รักตัวเองมากค่ะคนกองนี้นะคะเนื้อคู่คุณเขาจะเป็นคนที่ถ้าตอนนี้เขาโสดเขาก็จะเป็นคนโสดที่แบบ โสดสวยและรวยมากนะคะหรือนะคะ หรือคนที่เข้ามาดูนะคะ คนที่เข้ามาเลือกกองนี้ก็อาจจะเป็นคนในลักษณะนี้ด้วยก็ได้ เป็นคนที่แบบว่า ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันแบบโสดสวยและรวยมาก ฉันรักตัวเองประมาณนี้นะคะ เนื้อคู่ตุนาหงันของคนกองนี้นะคะ เขาอาจจะตอนนี้นะคะ เขาอาจจะต้องมีเรื่องให้ต้องคิด ต้องเลือก ต้องตัดสินใจนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะคิดเยอะคิดมากอยู่นะคะ เนื้อคู่ของคุณ เป็นคนที่นะคะ นิสัยอาจจะออกแนวใจร้อน แล้วก็อาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ ถ้าวัยไม่เด็กกว่าก็คือจะต้องเป็นคนที่อารมณ์ร้อนค่ะ เป็นคนที่อารมณ์เหมือนแบบวัยรุ่นนะคะ เป็นคนที่แบบว่า คิดเร็วทำเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องมีการเดินทางมาหากันนะคะ ต้องเดินทางไกลค่ะ มาหากันค่ะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ ตรงกับไพ่ใบแรกที่แม่หมอบอกเลยค่ะ เป็น The Emperor เลยนะคะ หนึ่ง หน้าที่การงานดีอยู่ในตำแหน่งที่มียศค่ะ มียศ มีตำแหน่ง มีอำนาจนะคะ เป็นข้าราชการระดับแบบใหญ่โตได้เลย สอง ถ้าไม่ใช่ข้าราชการก็ต้องเป็นถึงระดับเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ มีลูกน้องมีบริวารเยอะค่ะ และสาม คนคนนี้นะคะ เป็นชาวต่างชาติค่ะ เป็นคนที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็น เป็นต่างชาติเลยอะค่ะ คนละเชื้อชาติ คนละสัญชาติกับเราเลยนะคะ และจะไปเจอกันที่ไหนคะ แม่หมอส่งให้นะคะ แม่หมอส่งให้นะคะ เขาหรือคุณตอนนี้นะคะ ยังอาจจะมีเรื่องคิดเครียดกังวลใจอยู่นะคะ อย่างที่แม่หมอบอก น่าจะเป็นคนกองนี้ค่ะ ที่แบบคิดเยอะนะคะ <laughs> คิดเยอะนะคะ ตอนนี้กำลังแบบมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้แบบว่ามโนอะค่ะ ว่าแบบเอ๊ะชีวิตจะไปยังไงอะไรยังไงก็เลยต้องมาดูไพ่นะคะ คนคนนี้นะคะ คิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็ อย่างที่แม่หมอบอกเลยว่าหน้าที่การงานดีนะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะกำลังหาทางออกกับเรื่องปัญหาชีวิตการงานเขาอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะ มีไพ่เนาะ ไพ่ Angel นะคะ ที่เป็นไพ่ Oracle Card นะคะ คนกองนี้จะเป็นคนที่ชอบดูดวง อาจจะชอบแบบไม่ใช่แค่มาดูในช่อง YouTube อะ อาจจะเป็นคนที่แบบชอบไปสรรหาดูส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะคะ แม่หมอขอบทสรุปนะคะ คนคนนี้หรือตัวคุณเองยังคิดมากคิดเยอะอยู่นะคะ คิดเรื่องอะไรคะเนี่ย ไพ่ตัวนี้นะคะมา confirm ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่ เขาจะโฟกัสที่การทำงาน บอกเลยว่าเหมือนจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้สนใจความรักค่ะเนื้อคู่ของคุณอะเขาจะแบบโฟกัสชีวิตตัวเอง ซึ่งก็ตรงกับไพ่ใบแรกเนาะที่แม่หมอบอกไว้ว่า เขาจะแบบว่าโสดสวยและรวยมากอะไรประมาณนี้ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็จะแบบทำงานเยอะจนไม่มีเวลาที่จะแบบไปหาความรักอะหรือเขาไปแบบโฟกัสแต่เรื่องการงานนะคะจนไม่ได้มองหาความรักเลย ไม่ได้แบบไปโหยหามองหา ดังนั้นนะ คนกองเนี้ยก็เนื้อคู่ของคุณก็จะอาจจะเจอกันยากหน่อย ถ้าจะเจอก็คือน่าจะเจอเพราะการการทำงานค่ะ จากที่แม่หมอเห็นเนาะ ก็เป็นการแบบดิวประสานงานกันนะคะ และนะคะรวยมากนะคะ คนคนนี้คือแบบเป็นผู้ชายที่ perfect มากเลยอะ่ะ ซึ่งอาจจะตรงกับคนกองนี้ด้วยก็ได้นะคะ ที่แบบโสดสวยและรวยมากดังนั้นคุณก็จะเจอคู่ที่เหมือนกันนะคะ เขาทั้งหน้าที่การงานดีการเงินดีจิตใจมั่นคงดังนั้น เนื้อคู่ของคนกองนี้จะมาช้านะคะ แม่หมอบอกเลยว่า เขาจะเป็นคนที่ช้าแต่ชัวร์นะคะ ใครชอบการดูดวงแบบนี้นะคะ แม่หมอฝากกดถูกใจ กด subscribe และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆ คลิปอื่นๆนะคะ ช่องมีบุญ สองแปดเก้า ทารอตสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ กองที่สามนะคะ ทาเวล เนื้อคู่ตุราหงันฉันคือใครนะคะ คนกองนี้นะคะ เนื้อคู่คนกองนี้เป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะเขาอาจจะยังคิดมากคิดเยอะนะคะ มีเรื่องต้องให้แบบชั่งใจอยู่หรือคนกองนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังกังวลใจเครียดนะคะ คิดไม่ออกนะคะในบางเรื่องนะคะ เนื้อคู่ของคุณค่ะ ถ้านะคะ คนคนนั้นเป็นผู้หญิงเขาจะเป็นคนที่โสดสวยและรวยมาก หรือคนกองนี้เป็นคนในลักษณะนี้ได้เช่นกันค่ะ คุณจะเป็นคนที่แบบโสดสวยและรวยมาก ฉันรักตัวเองนะคะ ฉันอยู่ได้ไม่มีคู่ฉันก็อยู่ได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีเรื่องปกปิดหรือเขานะคะ จะมีเรื่องให้เขาคิดนะคะ คิดมากคิดเยอะอย่างที่แม่หมอบอก แล้วก็คนคนนี้ค่ะ เขาจะเป็นคนที่รักสนุก รักสนุกหมายถึงว่าชอบปาร์ตี้นะคะ ชอบสังสรรค์ ชอบออกสังคมนะคะ เขาจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ หรือคนกองนี้เองก็เป็นคนในลักษณะนี้ได้เหมือนกัน คนกองนี้อาจจะเพิ่งเดินออกมาจากความรู้สึกใดความรู้สึกหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์กับชีวิตนะคะสำหรับคนกองนี้ เนื้อคู่คนกองนี้นะคะเป็นอย่างไรคะ เนื้อคู่คุณนะคะหนึ่งค่ะลักษณะค่ะ เขาจะเป็นคนในธาตุดินนะคะ จะเป็นคนราศีพฤษค่ะ หรือถ้านิสัยจะเป็นคนที่นิสัยนะคะ จิตใจมั่นคง เป็นคนดีนะคะ คนคนเนื้อคู่คนกองนี้เป็นคนดีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นไพ่พระไพ่สังฆราชขึ้นมาเป็นคนดีนะคะ มีศีลมีธรรมค่ะ เนื้อคู่คนกองนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในลักษณะธาตุน้ำได้ ธาตุน้ำก็จะมีราศีมีนนะคะ ราศีกรกฎ ราศีพฤศจิกนะคะ ลักษณะนะคะ ลักษณะเขาก็อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนทางไกลค่ะ เป็นคนที่อยู่ในโซนนะคะ พื้นที่นะคะ โซนที่ติดทะเล หนึ่งค่ะ จังหวัดที่ติดทะเล สอง เป็นคนที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ เดินทางมาหากันเลยนะคะ เป็นคนที่ต้องแบบต้องขี่ม้ามาหากัน แล้วก็ อายุนะคะ อายุก็อาจจะ วัยรุ่นอยู่ค่ะ รุ่นรุ่นเดียวกันหรือเด็กกว่านะคะ แต่จะไม่อายุมากกว่านะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นไพ่มา confirm นะคะ เห็นไพ่เรือไหมคะ ไพ่เรือที่อยู่ข้างหลัง คนคนนี้ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันเลยนะคะ ต้องแบบว่าต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันเลยอะ แล้วตอนนี้เขาจะเป็นคนที่ เขาค่อนข้างเก็บตัวเองนะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบ ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ เป็นคนที่แบบ เขาภาษาเขาเรียกว่าอะไรอะ คงแก่เรียน <laughs> เป็นคนที่แบบว่าในลักษณะที่แบบคงแก่เรียนอะไรประมาณนี้ แบบมุ่งมั่นกับการแบบ ทำงานนะคะ การศึกษาหาความรู้ หรือเขาอาจจะเป็นแบบ พ่อค้าก็ได้นะ พ่อค้าที่แบบว่าต้องข้ามนั่งเรือมาหากันอะไรประมาณนี้ เหมือนแบบ สายจีนนะคะ สายจีนที่แบบ ต้องแบบว่านั่งเรือนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปค้าขายประมาณนี้นะคะ พ่อค้าวานิชประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่ Angel มาด้วยเนาะ เป็นไพ่ที่แบบ confirm อะ travel อะ คือหนึ่งเนื้อคู่คุณเขาต้องเดินทางนะคะ เป็นคนที่รักการเดินทางชอบเดินทาง สอง คุณสองคนอาจจะเจอกันนะคะ ในขณะที่ไปท่องเที่ยวเดินทางนะคะ สาม ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวเดินทาง ดังนั้นคนกองนี้นะจะเจอเนื้อคู่จากเซนส์แม่หมอว่านะคะ คุณจะเจอเนื้อคู่กันจากการเดินทางแน่นอนค่ะ และบทสรุปนะคะ ขอบทสรุป คนคนนี้เขาจะเป็นคนท่านิสัยนะคะ นิสัยจะเป็นคนที่เด็ดขาด ตรงไปตรงมา อาจจะเป็นคนโผงผาง พูดจาไม่ค่อยเพราะนะคะ แต่คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่จริงใจนะคะ King of Swords เนี่ยจะเป็นอัศวินถือดาบ เป็นคนที่แบบตรงตรงมาก ตรงชนิดที่แบบ ขวานผ่าซากอะ ถ้าเขาบอกว่าชอบคุณคือแสดงว่าเขาชอบจริงๆ เพราะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำอะไรตามใจ ตามใจตัวเอง ถ้าชอบก็คือชอบ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ก็คือตัดไปเลยนะคะ หากใครชอบการดูไพ่แบบนี้นะคะ แม่หมอก็ฝากกดถูกใจ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปนะคะ